ในช่วงแรกกำเนิดกรุงศรีอยุธยาขึ้นนั้น บ้านเมืองของคนไทยยังคงแบ่งแยกเป็นอิสระอยู่หลายแคว้น สุพรรณภูมิเป็นแคว้นใหญ่ที่เรืองอำนาจ เช่นเดียวกับอยุธยาและสุโขทัย และราชวงศ์จากสุพรรณภูมินี้เองที่สามารถรวมแคว้นทั้งสามเข้าเป็นอาณาจักรเดียว สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพ่องั่ว ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิ บนราชบัลลังก์อยุธยา ทรงพระปรีชาในการรบ และเคยยกทัพจากสุพรรณภูมิ ไปช่วยกองทัพอยุธยาตีนครธม ราชธานีของกัมพูชาได้สำเร็จ เมื่อพระเจ้าอู่ทองผู้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาสวรรคต ขุนหลวงพ่องั่วทรงกรีธาทัพจากสุพรรณภูมิไปยังอยุธยา และได้รับการอัญเชิญขึ้นครองราชบัลลังก์ ขณะที่สุพรรณภูมิแคว้นเดิมของพระองค์ยังคงดำรงความเป็นอิสระ โดยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแคว้นสุโขทัย ขุนหลวงพ่องั่วทรงส่งราชทูตไปยังประเทศจีนหลายครั้ง โดยครั้งหนึ่งเจ้านครอินทร์พระราชโอรสองค์โตได้เสด็จไปกับคณะทูต ทำให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชสำนักจีน เจ้านครอินทร์ทรงเป็นเจ้าผู้ครองแคว้นสุพรรณภูมิ องค์สำคัญที่ได้รับการนับถืออย่างมากจากราชวงศ์แห่งแคว้นสุโขทัย เมื่อเสด็จไปครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระนครินทราธิราช ทรงรวมอำนาจการปกครองทั้งสามแคว้นเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรก โดยมีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลาง จากนั้นโปรดให้พระราชโอรสไปครองเมืองต่างๆในฐานะเมืองลูกหลวง ได้แก่ เจ้าอ้ายพระยา พระราชโอรสองค์โตมาครองเมืองสุพรรณภูมิ เจ้ายี่พระยาพระราชโอรสองค์ที่สองครองเมืองแพรกศรีราชาหรือสันบุรีในปัจจุบัน และเจ้าสามพระยาพระราชโอรสองค์ที่สาม ครองพิษณุโลก ซึ่งขณะนั้นชื่อว่าชัยนาท สมเด็จพระนครินทราธิราชทรงสานความสัมพันธ์กับจีนให้แน่นแฟ้น นับว่าทรงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการวางรากฐานการค้าไทยจีน เมื่อสมเด็จพระนครินทราธิราชสวรรคต เจ้าสามพระยาได้เสด็จขึ้นครองราชย์ เฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง ทรงยกทัพไปตีนครธม ราชธานีของกัมพูชาและได้ชัยชนะเด็ดขาด ทางด้านแคว้นสุโขทัยพระองค์ทรงส่งพระราชโอรสไปครองเมืองพิษณุโลก เพื่อดูแลปกครองหัวเมืองต่างๆของแคว้นสุโขทัยอย่างใกล้ชิด พระราชโอรสองค์นี้ต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงปฏิรูปการปกครองภายในราชอาณาจักรครั้งใหญ่ ยกเลิกระบบเมืองลูกหลวง และกำหนดให้หัวเมืองต่างๆในแคว้นสุโขทัยเป็นหัวเมืองขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยา ถือเป็นการผนวกแคว้นสุโขทัย เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาโดยสมบูรณ์ อาณาจักรไทยจึงรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง โดยเมืองสุพรรณภูมิได้กลายเป็นหัวเมืองชั้นในของกรุงศรีอยุธยาในรัชกาลนี้ และเมื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับบ้านเมืองในลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้แล้ว กษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิก็ขยายอำนาจของอาณาจักรสยามไปสู่แหลมมลายู โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองทรงส่งกองทัพไปทำสงครามกับมะละกาถึงสองครั้ง ทำให้มีหัวเมืองมลายูหลายเมืองมาสวามิภักดิ์ ต่อมาในรัชกาลสมเด็จพระชัยราชาธิราช อำนาจของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ก็เป็นที่ยอมรับในอาณาจักรล้านนา โดยพระองค์ได้ยกทัพจากกรุงศรีอยุธยา ไประงับเหตุวุ่นวายทางการเมืองที่เมืองเชียงใหม่ถึงสองครั้ง เมื่อถึงรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เกิดสงครามใหญ่ระหว่างไทยกับพม่า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงดำเนินยุทธศาสตร์ตั้งรับที่ราชธานี จึงโปรดให้รื้อป้อมปราการตามหัวเมือง เพื่อไม่ให้ข้าศึกยึดเป็นที่มั่นในการต่อสู้กับกรุงศรีอยุธยาแบบนานข้ามปี กำแพงเมืองสุพรรณจึงถูกรื้อลงในคราวนั้น สงครามกับพม่าในครั้งนั้นเองที่ทำให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิสิ้นสุดอำนาจ และราชวงศ์สุโขทัยได้ครองราชบัลลังก์กรุงศรีอยุธยาสืบแทนในฐานะประเทศราชของพม่า